ว้าวซอยจุ มันแค่อีดีซอยจุ
ยังงามเลย
งามอีดี
โอเค
กินสันน่ะ
กินสัน
พุ่นอ่ะที่บน
จุพริกหลับครับ โดยจานเดียว
อืมอืม
โอ้โห แซ่บหลาย
มา
หมูป่านะ
ปวดหัว
หมูป่าเลี้ยงครับหมูป่าเลี้ยง
ปลาเลี้ยง
หมูป่าเลี้ยงครับ
กันรู้จากบ้านที่ใคร
ไปที่ควาย เต้นตรงกันไหน
อืมหมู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 บ้าน
บ้านนี่ใส่ ใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วขม
เจ้า เอาลงเอาลงเอาลง
ใส่พริกลาบเข้าไป
กินแล้วมาเดียวเนี่ย
ออมกำออมกำ
จัดนะจัดนะจัดนะ
ออมกำ
ไอ้หยัง
เอาอีกเอาอีกที่นึง
ไม่ใช่แม่น้อง
ให้จานเดียวลอง
อะไรน้องก็เก็บนะลูก
ใส่เหนียมหน่อย
บีบมะนาว
กันนะ
ใส่เหนียมหน่อย
บีบมะนาว บีบมะนาวใส่
กะไทยหันน่ะ
ก็บ่ได้ปาดแหละ
กะ
บีบน้ำแกน
อ่ะ
เราไปบ่เนาะซับย้ายน่ะ
โอ้ยายเมียบ้านบนแล้วแม่ก็ เออ
อืม
เอาไปเจ้ากะ
จุจุจุเนี้ยจุจุกูจุเนี้ยหมู
ถ้ามันมี
อืม
น้ำมะนาว
นี่น้ำจิ้มเออน้ำพริกคาเนาะน้ำพริกคาใส่
จิ้มแจ่วพร้อมแล้วครับ เอาเลย
ห้าสิบบ่ได้เลยห้าปันก่อนดิ
ใส่น้ำปลากันเนาะ
อืมแต่กะ
อ่าปันบิว
ไม่แต่นะ
เดี๋ยวคนไปซอยจุ
อืมไปเลยเอานี่กูยิงหยอกพอยิงบอลลั่นบอลลั่นวิวกับว่าตัวเอง
ปาติโท จุหมู ไม่ได้จุหมา
เลยนะกะ
ปาติโท
อันบ่ซึมเข้าในเนื้อกะ
อืม ซาบดี
กะซ่าแล้วนู่นนี่ <laughs> บ่ซ่ากะ
บดูซา
มันก็ซ้ำกันนั่นเนาะ
อืม
ปุ๊ด
เอาไปก่อนเบิ้ม
ปาติโท
อ่า
มาเต้น
เอาไปเลย
มา
หมดแก้ว สัดไป
เอาไปเลย
อื้อหือ
อืม
สุดยอด
พักเนาะ
สุดยอด
แต่ถ้าดีน้องมิ้นน่ะ
สถา
สถานที่แบบนี้
พักมาพร้อมเลย
ผมก็ บ่ขม
ผมเอาเรื่อง
ลำเลาะลำเลาะ
สุดยอดเลยครับไอ้กะ
ลำกัน คือขนาด